ครับคล้ายครับคาว่า Liquid Gambit VG อะไรเงี้ยโหมีลุ้นเข้า wildcard ทั้งหมดเลย ขอครับผมซิดคิว ก็รีบุกปาดผ่านไปครับ
Dire just fortified.
อัดใส่นั้นมิลเคิลครับลอร์ดเอ็ม นอตติงเซเจอคริสซอผมดวลเดือดกันนั้นวีฮาครับและตอนนี้เกือบตายผมนอตติงเซแล้วทางด้านของลูน่าก็ซ้อนครับบีบอัดลงไปฮะเรียบร้อยฮะ
Let the skies take you.
ทวายอ่านนี้ก็มีลุ้นเนี่ยผม บาเดไซฟ้าผมใส่ด้านไอเมครับกับคุโร บรไซผมหยุดไว้เอเมนี่ตียับยับผมตีซ้ายขวาซ้ายขวา ดูดเลือดดึงไว้เลยครับโดนทั้งดีมคอยโดนทั้งเคิร์สคาร์บอลแล้วก็แบบเมสตรงเสด้านวีฮาครับวีฮารับเต็มทุกอย่างครับทางด้านไอโอพึ่งลงมาผมแล้วก็ปั๊มช่วยครับ ลีลาซิวปาดใส่ด้านวีฮาตายอยู่ดีครับผมอุตส่าห์ปั๊มด้านเมจิกวานนะแต่ก็ไม่ไหวครับ RMN ครับผมเรียบร้อยบอก RMN ครับไม่รอดครับส่วนฝั่งนี้ไพมอนสเปงเหยียบลงสวนไปบีมอัดทางด้าน V5 ครับ V5 ผมพยายามจะหนีคลิปสวอมเวฟผ่านไปฮะ ดูดมาผมพูดโลกี้และนี่เคิร์สคาวเด้งมาต่อหรือเปล่าฮะ double kill ของด้าน V5 ครับ บีมลงครับผมลูน่าบีมแบบไม่หยุดครับบีมได้อีกแล้วรอบครับผมเดือดครับแต่ก็ยิงสวนมา triple kill ครับผมวีฮาครับบวกกันเล่นเทครับด้านล่างคลิปสวอมเวฟต่ออาจจะเอาต้าคิวหรือเปล่าไม่ได้ผมมานาบทฮะส่วนบนนี้ก็บอลสปีดผมบททางด้านโดของฝั่งมาสไตล์ผมมิราเคิลฮะ6-7ครับผมสู้กันแบบสุดๆครับ ไม่ต้องฟาร์มฆ่ากันอย่างเดียวฮะสไปไปครับผมแปลงร่างลบ1เซเว่นมังกี้คิงเอเมะฮะ วิ่งเข้าหรือเปล่าเองครับผมเรียบร้อยผมวีฮาครับโดนโถมเข้ามาครับคู่โรกี้ ยังไงครับโดนบีมสะดุดไว้อีกแล้วรอบไพมอนสเปงเหยียบลงเต็มครับคู่โรตายผมเอเมเก็บไปอารีนาบัตรขั้นไว้ก่อนใส่ด้านของมิราเคิลแล้วก็ GS ครับลาเวทเหยียบมาขั้นเหมือนกันฮะทางด้านของฝั่ง RMN ครับผมแต่ก็ไม่ไหวชูคุชิไปผมเจอโปยด้านมาแล้วก็ดีมคอยจับล็อกต่อมิราเคิลตายครับ ใจแหลกไม่สนใจครับผมไม่มี การที่จะ เรียกว่าแตกพ่ายผมคำว่าแตกพ่ายมันแค่ เป็นคำแค่คำพูดนะฮะ
Under attack. Dire
ด้านบนนี้โถมเข้าไปครับผมใส่ฮะ จังหวะนี้ครับตัวของได้มิราเคิลได้ออกไปครับ บอล ใส่เลนครับดีมคอยสองครับนัตติงดูเซครับชูกุชิรอครับหลบหลังต้นไม้ครับผมโอ้สเปียร์ไม่โดนครับแต่เบรกลิงคู่อย่างเงี้ยผมทางด้านมิราเคิลตายไม่มีไทม์แลบครับ แต่คู่นั่นของไอโอแล้วก็อีลาซิโอผ่านมาหลังนั่นคุ โรกี้โดนไล่ผมกระโดดขึ้นมาทางด้านของเอเมะจิ้มย้ำต่อเฟเบียไซเลนยัดไปใส่ด้านไลออนไลออนตายครับผมคุโรกี้ฮะ ดีมคอยล็อกต่อผมราเวทเหยียบมาอย่างไงฮะ กัสลงอัดผ่านก็ไปเซเลรูน่าผม แล้วตอนนี้ครับมาครับอารีนาเอาบัตรครับผมไซเลนยัดลงไปที่นั่นมาผมเสียจังหวะสเปียวมาฮะใส่อารีนาสเปียร์ครับหยุดได้หนึ่งครับผมโอ้โหอีคลิปมาเต็มครับลูน่าทางด้านไอเมนวิ่งก่อนครับล่อซื้อสกิลสุดปล่อยเดอะสวอปไปครับผมทีเทอร์ลิงมาต่ออีกทีครับเทอร์ไลท์ปาเข้าไปเฟียติด4ครับผมโอ้โห มีแล้วก็ฆ่านัตติงดูเซไปแล้วแต่ทางด้านของฝั่งวีฮาก็โดนสเปียร์เอ็กโซซิซึมเปิดได้ผมดูดเลือดไว้ก่อนครับผมจุกหน้าจุกหลังไลออนซื้อเกิดครับไลออนทางด้านคูโรกี้เฟสเบียนผมก็รีบุกปาดได้ผมแต่ก็ไม่เต็มเท่าไหร่ครับดับคิวนั่นวีฮาครับบทเละเทะไปครับดาร์วิโลก็เดินมาตายเสียไป3ครับ LGD เสือเรื่องของทีมนิกมาเสียไป1ครับบายแบ็ก1โกเชนมาตอนนี้ก็ 1,344 โกฮะแล้วก็จอดทาวเวอร์มิดเลนเลยครับ บีมอาร์เดนต่อมิสเคิลถอยครับผมแล้วก็มีวูคองกมาผมแต่ไม่ถึงตัวไหนสเปียลมายันต่อไอโอผมคอยเซฟไว้ไหมเราอ้าวมีลาเคิลวอลลอดเอ็มโดนเซเลนต่อครับผมไปแลบครับ ไปแลบแล้วก็ไปเซตให้เขาฟรีครับผมเซตทั้งทีมแล้วตอนนี้หลอดเอ็ม เรียบร้อยไปแตก3วันนี้มาแล้วก็แตก4เลยหรือเปล่าครับวีฮะดูดเลือดไม่ขึ้นใต้ไปอีกหนึ่งฮะ ก็อตรีบุ๊กปาดมาสโลผมจะง้างนั่นสเปียร์ผมแต่ก็ปล่อยไปก่อนเกือบทีมไวครับนิกมาฮะ ทีมคอยจับล็อกต่อจังหวะนี้ก็รีบุ๊กปาดไปครับผมแล้วสเปียร์มายัดอีกทีครับผม อีคลิปมาแบบอิ่มๆอีกแล้วฮะ ตายคู่ครับผมบอลสปีดครับ ทางด้านตัวของวีเวอร์แล้วก็ไอโอฮะ เงินนำอยู่ 7K ผม สำหรับทั้งฝั่งทีม LGD โดดเข้าล่ามาบาเดไซฟ้าแล้วครับผม ทีมคอยที่ล็อกไว้ฮะ ด้านตัวของฝั่งวีเวอร์ครับผมไอโอพารีโลเคตกลับฮะ ไอเมนโดนอารีนาเอาบัตรแล้วก็สเปียร์ออกมาเน้นๆครับผมราเวทเหยียบไปเฮือกสุดท้ายผมแล้วเจอมังกี้คิงครับผมปาดละลายผมบูคองคอมบาดเทอร์ไลท์ปาขั้นดิสเบิลไว้ครับผมไม่โดนเรื่องของฝั่งไอโอครับไอโอก็ทีเทอร์ลิงถอยออกฮะเกือบตายเหมือนกันผ่าทั้งนั้นบูคองเมื่อกี้ วางออสวอร์ดลงครับ เปิดมาจังหวะนี้ครับก็อตรีบุ๊กปาดผ่านไปสเปียวมาย้อนต่อ ฝั่งด้านวีฮาครับยังไงดีครับ วีฮา BKB แล้วดูดสูบเลือดมาสปิริตครับผมไทยเข้าไปจับต่อหรือเปล่าเอกนั้นมีละเคิลครับวิ่งก็ใส่ไม่ปล่อยเดอะสวอร์มันเข้าไปครับลงขึ้นมาฮะเดดารัสเบเบอร์เมสจับล็อก2ครับผมสเปียวมาใส่ด้านของฝั่งไอโอนี้เทเลไลปาเข้าไปผมติดเปียกันสนามผมราเวนเหยียบผ่านเข้ามาด้านตัวของฝั่งมาสมุทรเจ้ารถเปล่าโอ้โหเป็นนั้นมีละเคิลตายผมเจออิเลสซิออฟจากด้านปักนั่นเองครับแล้วตอนนี้ไงดีกับคริสวอลเวฟผ่านเข้าไปเซเลนซินกิมเอ็กซ์โซซิเปิดมาผมที่ด้านตัวของฝั่งวีฮาครับมังกี้คิงตายผมวิ่งไล่เข้าไปต่อด้านตัวของฟาลูน่าแองเคิลสแมชผิดเหลี่ยมผมอาร์เมนครับเดาผิดครับวิ่งก็ใส่ออกมาเดิมกดเฟดบูทครับกาสลงไปกลิมเมอร์สไลด์หนีแล้วก็ว้าวกลับไม่มีคนเปิดแมปไม่สามารถใส่โคนได้ครับผมหนีรอดไปฮะลูน่า เฮกเปิดมาต่อสตันยัดลงไปครับผม ขออีกรอบคลิปสวอมเวฟย้ำต่ออีกโปรยด้านมาครับทางด้านดักวิโล อารีนาเอาบัตรนี้สเปียวมายัดลงต่อปาดไปทางด้านของกอตรีบูครับผม GS สไตล์ผมบาเดไซฟ้าลงสองผมนี่ก็ฉี่ผมตัดทางด้านคู่โรแล้วทีนี้พี่แล้วก็ติดอยู่ในวูคองแล้วก็ตายฮะ รอบนี้เปิดเกมได้เร็วกว่าผมดาเมจเอาพุทมาเต็มที่ครับผมนั่นเอเมะ กระโดดถอยไปผมไพมอสปริงตีใส่ในไอเมนครับเฟดบูทวิ่งฮะ ราเวทเหยียบมาจังหวะนี้ครับใส่เต็มฮะ ฝั่งเทนโดของนี่ครับมังกี้คิงครับเรียบร้อยไปฮะ ไซโคน พยายามจะหลบหนีหรือเปล่าเจอสเปียร์มากลายเป็น set up ตัวเองแล้วก็โดนเคิร์สคาวยกมาต่อไม่ได้เดินครับวีฮาตายฮะ บาแรกตรงกลางแต่ผมแล้วเขาอีเคยเปิดมาจังหวะนี้ใส่เต็มหัวที่ไอเมนอีลาซิโอปาดผ่านเข้ามาด้านหลังนี้ว่าครับลูน่าตายผม สตันเปิดเข้ากันไว้ใส่ต่อที่ดาวิโลดาวิโลเจอโปรยเดอะสวอม ฟิงเกอร์ได้ฉีดเต็มข้อผมดาวิโลตายฮะ เจาะทาวเวอร์ไปกัชลงย้ำต่ออีกแล้วรอบครับและนี่ลาเวทเหยียบมาผมโดนไป2เสียนั่นเอจิสไปผมแล้วก็นี่ไล่บีบกดดันดาวิโลครับชาโดเรียมหลบฮะแล้วก็กริมเมอร์ผมฝั่งมังกี้คิงครับผมเพื่อนสไลด์ช่วยไว้ได้ผมใส่โคเซอามาลีลาบัตครับสเปียร์ไม่โดนนั่นวีฮาเปิด BKB สู้ครับผมมังกี้คิงพยายามจะดูดเลือดแต่ดูดไม่ไหวเจอเอ็กโซบดเข้าไปตายครับก็สปีชที่ลูน่าลูน่าจะโดนสตาร์หรือเปล่าลูน่าหนีไปได้ผมกริมเมอร์เคปแล้วก็ใส่เลนไปไม่โดนนั่นของปักยังไงดีครับเจอคลิปสวอมก็สเปเชียลผมอีออนดินเด้งนะฮะ โยนผ่านกันไปบอกชิวการยังเปิดแมปย้ำอยู่คลิปสวอมตามหลังสปรินตาบอกไซโคเซตอัพแล้วก็ไซเลนย้ำต่อหรือเปล่าเฟชชิปหลบได้ทันท่วงทีครับผม คลิปสวอมเวฟทามมิ่งแต่ทางด้านนอตติงดูเซก็บิงออกไปแอคเคิลสแมนปาดใส่ต่อนอตติงดูเซครับหนีครับลากไปสุดขอบแมปแล้วก็วาร์ปกลับจนได้ฮะ34-18ครับผมเงินนำอยู่ 20K ครับสำหรับทางด้านโดของ LGD ทีมคอยยังจับล็อกเดกอนผ่านเข้าไปฮะ ด้านตัวของฝั่งนี้บีคบีครับผมแล้วก็รีโลเคตกลับมาฮะ VR เดินเขาใส่ต่อหรือเปล่า VR ชีวกาศสเปียวมาไม่โดนครับผมทางด้านของฝั่งมิลเคอร์เปิด BKB ไปยิงต่ออีกทีครับ ยิงมาแบบไม่หยุดครับผมนั่นเซนคิวครับเรียบร้อยฮะฝั่งนั้นไว้ผมเคลียร์เดอะสวอมออกไปก่อนเฮียมีซื้อเกิดมาครับดาวิโลนัตติงนูเซ่ผมถอยกลับฮะ มิลเคอร์ผมบอลสปีดออกไปอ้าวทางด้านไอเมนแลบครับผมเข้ามาจากคอนเทนต์ลูนครับพาวอัพโดนสเปียวมาแต่ไม่ติดต้นไม้ฮะ กันเวทครับผมแล้วก็ถอยออกไปครับ IMN ยูกุชิครับผม เก็บบาลตีลูนไปแล้วไทยนั้นนอตติงนูเซ่ครับเฟชชิปหลบฮะ เป็นความลำบากแล้วดีมคอยมาต่อครับเทเลไลท์หรือเปล่าให้เบรกลิงฮะ BKB เปิดสู้ครับผมนั่น VR ครับ เฟสเบียร์ครับผมก็อตรีบูปาดไปไม่โดนบิงหลบครับ IMN BKB ครับผมสเปียร์ไม่โดนครับจังหวะนี้ติดอยู่ที่กลางโดนแต่ก็ไซเลนใส่ด้านวีฮาครับวีฮาชิวการไล่ปาดผ่านเข้าไปผมเฟสเบียร์ตายทางด้านตัวของไลออนผมสตันแล้วก็ฟิงเกอร์เชียร์ผมโดนไป100 วินาทีครับดาวิโลปล่อยมาต่ออีกทีผมด้านวูคองออกมาครับของด้านเอเมเอเมโดนหรือเปล่าเอเมครับผมค่อยๆขึงกันไปแล้วตอนนี้ลูน่าครับ จะปีมอัดลงสแปมย้ำต่อยรอบไอเมนครับก็จ่ายระเบิดแล้ววิ่งก็ใส่ด้านลูน่านี่เออสไปไปไม่โดนผมทางด้านมังกี้คิงครับก็ลูกปานโซนกับไอ้คุโรกินี่เกือบตายลูน่าจะวาร์ปกลับโปยดันมาย้ำต่อทางด้านตัวของฝั่งลูน่าตายฮะ โปรยดันเป็นเรื่องสุดท้ายครับผมแล้วก็รีโลเคตกลับพอดีครับทางด้าน GH ด้านบนครับ Nothing to say ทำเลนไว้ก่อนฮะส่วนฝั่งบนนี้ก็เจาะทาวเวอร์ครับ เคลือบไว้ผมไม่สนใจไม่มีแบ็คกราวด์อีกแล้วครับทาวเวอร์แรกฮะ
Radiant's top tower.
จะเป็นอากานิมต่อครับทางด้านปาครับหลังจากได้เดกอนเลเวล5แล้วแรงจะจัด เช็คโร โรชานยังไม่เกิดครับ เปิดมาก็ดีบุ๊กปีบอันลงต่ออารีนาบัตรเปิดไปผมแล้วตอนนี้ครับใส่จัดว่าฟาเดตใส่ฟาดลงไปฮะ ด้านตัวของฝั่งไอโอจะหนีรอนฝั่งไอโอตายผม double kill นั่นเองไหมฮะ
Tower fall?
อารีนาเอาบัตรครับผม ก็จ่ายไปแล้วผมบูคองมันข้อแบบกว้างไปเลยฮะ เสียไป2ครับผมทั้งทางด้านของวีเวอร์แล้วก็ไอโอราเวทเหยียบเปิดมาผมเอ็กโซซิผมใส่เข้าไปครับยืนหยัดสู้แล้วยืนหยัดสู้ไปเอากระแทกโล่ไปครับผมจังหวะนี้ครับ damage ของเดดโพเพชรมาแบบจัดฮะอีออนดิดเด้งไปผมเท่านั้นปักแล้วตอนนี้ยังไงต่อเกิร์สคาวแปะลงไปที่ด้านวีฮาวีฮาเจอไซคิกแบนนะผมไถไปนิดนึงครับ BKB เปิดก็พยายามจะไล่ผมเสือหน้าโดของฝั่งมังกี้คิงครับโดนเทคกาอากาศสตันหยุดไว้ผมคอนเทนต์ผมไขรัวๆครับทางด้านไลออนกระโดดผ่านมาจังหวะนี้ครับแองเกิลสแมนเปิดไปแล้วอีคลิปลงเต็มหัวเลยครับลงเต็มหัววีฮาวีฮาปั่นกันไปยังโดนอีคลิปแล้วเดก็ฉีดยัดลงต่อเรียบร้อยฮะไม่รอดครับ สกอร์เป็น 38-24 ครับเงินนำอยู่ถึง 22K ผม นั่น LGD
Is Dire going to let that middle tower fall?
และเข้าครับ คลิปเข้ามาตรงกลางผม tower tier 4จะแตกเอาส่วนนักบอล LGD ก็ตีโรชาสบายๆฮะ แถมแล้วก็รีเฟชเชอร์ไปครับผม เกิร์สคาวผมไปลงนั่นวีฮะ หมดไปเรื่อยๆผมเอา mega creep ฮะแล้วนี้บอลไซฟ้าลงครับผมสเปียวมายัดลงต่อที่มิลเคิลอารีนาเอาบัตรอีกทีครับไทม์แบบย้อนได้ทันเปิด BKB สู้ครับผมทางฝั่งเอเมเสียเดนเอจีสไปผมและนี้แลนยังไงต่อก็ไอเมนเรียบร้อยผมซื้อเกิดมาครับผมเพื่อจะเหยียบนั่นราเวทครับแต่เขา BKB ครับบูคองมันมาแบบกว้างฮะ บูคองออกมาครับครอบไว้ก่อนอีกทีผมตีด้านของฝั่ง tower ไปครับเน้นเอาบาแรงเอา mega creep นั่นเองฮะ ด้านนี้ก็ยังไงต่อดีครับดีมคอยดึงจับล็อกกันต่อไป แล้วนี่ครับเอ็กโซซิมครับผมเผาทางด้านของนัตตินูเซตายแล้ววูคองมาต่อรีเฟซครับผมลุยอีกทีเปิด BKB อีคลิปเข้าบอลไทยครับจบงานเลยหรือเปล่าจบงานปิดงานไม่ไหวอีคลิปไล่ตามฝั่งนี้เหยียบราเวทจนได้ผม นะฮะเก็บงำครับผมราเวทมาอยู่นานผม double kill นั่นไอเมนครับทางด้านของฝั่งวีเวอร์ยิงกดยับต่อเอเมสู้กันไปผมด้านนี้กดด้านของมิโดโทฮันหลบเคิร์สคาวไปครับผมซินคิวก็มาย้ำอีกทีฝั่งด้านเฟนเบียนจะ warp กลับได้หรือเปล่า warp กลับไม่ได้ผมเจอไซโคเซตอัพครับแล้วก็เป็นด้านเฟนเบียนผมกัดฟันตีนั่นไอเมนตายไปก่อนครับได้ back ไป120 วินาที ยัง protect ทางด้านของบาแรกล่างได้ผมลิกมาฮะ เงินของด้าน LGD นำอยู่ 30K BKB เปิดโดดเข้าใส่ครับผมวูคองอีกแล้วหูบอลเดส2เดก็ฉีดปิดไปแล้วผมไลออนต้องซื้อเกิดฮะ แต่นี่เขาใช้วูคองเพื่อโซนตีนั่นบ้านครับ BKB เปิดมาผมโดนวูคองตียับคิดเข้าแต่รัวแล้วติดอยู่ในกลางดงมังกี้ครับตายสิครับวีฮาแบบนี้ผมเข้าแบบสุดจัดครับผมกด scepter ไม่กดนะพี่ชายผมกดไปก็อาจจะโดนเดก้อนครับจังหวะผิดแปลกครับผมผิดพลาดเลยฮะ เอ็กโซซิซึมก็ระเบิดไปแล้วผมแล้วเมกาครีว่าจังหวะนี้ฮะ เข้าไปแบบ งงๆฮะ ทีนี้ก็เคิร์สคาวแปะครับผม เฮกครับผม แล้วก็ยิงยัดต่อราเวนเหยียบเปิดมาเต็มๆบอกท่านซินคิวตายครับ ด้านหลังนี้ว่าไงฮะ ยิงกดดันที่บาร์ไลออนครับผมได้แบ็กมาอีกหนึ่งแล้วนี่ครับเฟสเบียก็จัดการคู่โรแล้วก็ GH ไปครับ GH ซื้อเกิดครับ นี่ก็ดีมคอยจับล็อกไปเบรกลิงเลยฮะ ด้านวีเวอร์สตันนานจัด BKB เปิดครับไอเมน โดนตีหลังเบี้ยวมังกี้คิงขี้ใหญ่ครับ สตันใหญ่โหลดอยู่ครับผมแล้วทางด้านของเฟสเบียก็ BKB จิ้มหลังนั้นไอเมนตายครับมีมาแล้วไปเซนเดอร์ของฝั่งไอโอแล้วโดดเซนเดอร์วีเวอร์วีเวอร์เดินไม่ออกเจอบอลเดไซปิดหมดตรงครับผมน่าจะ GG คอหรือเปล่าฮะ GG คอครับนิกมาทีมไวครับนิกมาเกมแรกเป็นทางด้านของฝั่ง LGD ชนะไป
Radiant structures are fortified.
นิกมาครับพ่ายให้กับปักนะ mid laner นะครับมา ถึง 3 เกมแล้วนะฮะในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวต้องรอดูครับว่า เขาจะสามารถผ่านพ้นการวิจัยปักได้หรือเปล่านะรอดูกันไป